เอาละครับ เปิดมาให้กับเบนจามินเดวิสยังไงครับผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับเอาละครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับทีมชาติไทยได้จุดโทษจากจังหวะลุยของเบนจามินเดวิสครับ
ดูภาพช้าอีกทีครับ อือหือชัดเจนครับ
อ่าครับวิ่งมาลูกนี้แปะเรียบร้อยครับประตูแรกในการรับใช้ทีมชาติไทยของเบนจามินเดวิสครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วครับ
โอ้ถือว่าเป็น
อนุศักดิ์ครับทิ้งมาทางซ้ายอ้าวสกัดไม่ดีครับ โอ้โหเอกนิษฐ์อ้าวบอลไม่ออกด้วยครับโอกาสของทีมชาติไทยเอกนิษฐ์ลากมาเอกนิษฐ์จังหวะจะเปิดจะยิงแต่โดนเสียบนิดนึงคืนหลังกลับมายังไงครับเดวิสคืนมา วีระเทพสัตติสายลูกนี้อ้าวโอ้โหปาดข้ามบอลยังไม่ออกด้วยเปิดจัดไปทีนึงอ้าวสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห เป็นสองประตูต่อศูนย์สำหรับทีมชาติไทยนาคินนาคินหักกลับมาให้เอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์ วีระเทพหยอดคืนเอกนิษฐ์ถึงแล้วยังไงตู่จังหวะนี้เอกนิษฐ์หยุดบอลวีวรชิตมาไม่ถึงหักลูกนี้ยิงแล้วสามศูนย์ไปเลยครับแต่ว่าต้องดูตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่าครับของเอกนิษฐ์ ได้ด้วยนะครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับทีมชาติไทยครับ
โอ้ไหลแล้วครับแม่พอได้ประตูที่
อ้าวแล้วตัดมาโอกาสของทีมไทยลุ้นประตูที่สี่แล้วก็มาแล้วครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับจากเอกนิษฐ์ปัญญาครับ
โอ้ตัดกลับมาอีกทีนี่เอกนิษฐ์หลุดเลยครับแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปครับโอ้ สี่ศูนย์ ครับจากจังหวะฟาวล์ของ ชาฮิรานเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้ล็อกแล้วมีผู้เล่นของสิงคโปร์ลื่น
เดวิสครับให้มาแล้วเปิดไปลูกนี้ดีเลยครับทางซ้ายบอลที่ธีรศักดิ์นะครับตัวสำรองธีรศักดิ์ให้อิรฟานอิรฟานเปิดมาชาร์จแล้วก็เป็น ห้าศูนย์ ครับ เรียบร้อยเลยครับกรวิทย์สาครับกองหน้าตัวสำรองครับทีมไทยออกนำสิงคโปร์ ห้าศูนย์ นาที แปดสิบเอ็ด ครับ
สกอร์ขาดลอยเลยครับ ชัดเจนครับ
อ่าครับวิ่งมาลูกนี้แปะเรียบร้อยครับ ประตูแรกในการรับใช้ทีมชาติไทยของเบนจามินเดวิสครับดูจังหวะนี้เปิดเนี่ยครับ แล้วดูทางวรชิตครับเหลือบแล้วเปิดจัดมาโอ้สกัดเข้าประตูตัวเองครับเบนจามินครับดูพลิกมาเบนจามินเดวิสยังไปต่อได้ของเอกนิษฐ์นะครับลูกนี้ไม่ล้ำนะครับยกมาและเอกนิษฐ์เนี่ยหยุดบอลวรชิตมาไม่ทันแต่ว่าดูสิงคโปร์เคลียร์บอลครับอ่าเคลียร์ไม่ดีแล้ววรชิตพลิกมาดูเลยนะครับหักกลับมา กุสตาฟสันจับยาวแต่ว่ากลายเป็น
นี่เอกนิษฐ์หลุดเลยครับแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปครับโอ้ สี่ศูนย์ ครับจากจังหวะฟาวล์ของ ชาฮิรานเมื่อสักครู่นี้ครับโอ้ล็อกแล้วมีผู้เล่นของสิงคโปร์ลื่นด้วยนะครับ ตรงจุดโทษตรงประตูได้เสียครับทางซ้ายครับโอ้ในกรอบเขตโทษอ่ะผู้เล่นสิงคโปร์สี่คนครับกลายเป็นว่าไปปล่อยให้กรวิทย์โฉบตัดหน้านะครับทางซาซารี่ครับ โอ้ระยะแบบนี้ก็ไม่เหลือครับไซฟูริซามครับ
คนเปิดนี่เป็นวีระเทพนะครับที่ขยับมาขึ้นเกมทางซ้ายนะครับ รับบอลจากธีรศักดิ์นะครับโอ้แล้วก็ปาดมาครับ